อีสานบ้านเกิด สารบันเทิง
ลูกศิษย์เอกเขาพ่อทรายนี่แหละจักเล่าสิครับเป็นลูกศิษย์บ่บุ เฮ็ดตังบานนี่พ่อทรายนี่หลังๆมากอะถือว่า เขาเอิ้นช่างโบราณ เฮ็ดตังบานนี่
แน่นอน แน่นอน
สุดอยู่หันรุ่นสุดท้ายบ่มีอีกแล้ว
เออ
ผมก็เลยมาสานต่อนี่สานได้เท่านี้ละว่าที่นี่ก็ ต้องขอคำปรึกษาพ่อทรายเดี๋ยวนี้มีคนสั่งมาจากภาคเหนือ
อืม
ก็รอจักหน่อยนะครับนัดกัน20มื้อตัวนี้ ปาเข้าไปแล้วเดือนหนึงแล้วว่าทันได้อยู่ นี่ ตังบานนี่เฮ็ดมานี่ มันจะต้องให้เฒ่าเก่าเพิ่นมาเบิ่งมาแยงนำ ว่าการเจาะการหยังจังใดต่อจังใดเนี่ย มันต้องสูตรเก่า
อืม
เอาให้ถือหลักการถือขั้นตอนเก่าเท่าใดแห่งดีเห็นบ่ ไปจังซั่นบ่
เฮาต้องเฮ็ดให้มีเหตุมีผลจักหน่อยบ่ล่ะ
เออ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 
ให้ มันได้ส่วนได้หยังกัน
อืม เออสัดส่วน
เออเอาส่วน
บานี้การเฮ็ดนี่ต่อไปนี่ผมก็จะพยายามเฮ็ดให้ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ยังอยู่ระหว่าง
อืม
พ่อทรายนี่ควบคุมการผลิตให้คำแนะนำอยู่ บาดที่นี่ผมก็เฮ็ดแล้วบางส่วนนี่ ให้พ่อทรายนี่ ช่วยชี้แนะจักหน่อย ว่าขนาดมันนี่มันได้บ่ได้จังได๋เอาความรู้บาดที่นี่ผมกะระยะนี่มันได้ทำพ่อทรายบ่นี่ผมสิตีตัวนี้ทาบอีกทีนึงว่า
ก็สำคัญนะแต่ว่า
เออ ทาบอีกทีนึง มีตัวทาบอีกทีนึงว่าผมตี
อันตัวนี้เฮาจะให้มัน ใหญ่ยังน้อยแน่บ่ล่ะ
เออ
นี่มันสิเตรียมบ่ต้องหาไว้มาสิ
มันไงอยู่
จอนี่ล่ะสอนี่ให้มันตัวนี้เหลืออยู่แน่
ติอันนี้ว่าไทยฐานใหญ่ติคุณพ่อคือจอหน่อยๆเอาใหญ่พี่บ่
เอ้า บ่ เดี๋ยวสิเฮ็ดไป
เออ
ให้เบิ่ง
เออ
ตัวนี้
เอาตอนนี้มาเผากองไฟตะเช้าเลยครับพี่น้อง
อืมบ่หยัง
มาเบิ่งระยะเจาะเออต้องให้มัน
ตัวใหญ่จอนี่เฮาก็
ถือสูตรเท่าเก่าอันถือไว้ก่อนก็ได้อันนี้ครับ ตัวนี้หู้นี่ก่อน
สู่ต่อเก่าเฮาก็กา
เออ
เดี๋ยวคู่นี่ มาอยู่อันนี้
บัดนี้หู้พี่ได้บัดนี้เอาซ้ำนี่ติ
มาจอนี่เลย
เออเออเออ
จอนี่สอด
ต่อพี่เลยเออ
สอด สอดเลย อันตั
ถึงมันนี่เนาะ
วนี้จอสูงตัวนี้จอต่ำ
เอาจอสูง ตัวนี้จอเห็นหยัง จอเห็นหยัง
จอ
ผูกเชือกติ
สิวเรียก
เออเออผูกเชือกเชือกตัวนี้บัดนี้อันนี้จอหยังอีก
ไอ้ตัวนี้ อันนี้ก็จอคือกันนี่
จอหยังอีกผูกหยังอันนี้
เอามันไม่สองอัน
ฮะ
มันไม่สองโต ไม่กลมมันนะ มันจะมาจากตัวนี้มานี่มันว่าล่ะ มาใส่นี่ตัวหนึ่ง
ของทำนี่มันได้วะ นี่เทียบผมนะ
ไอ้มันสิเอา10 12
12ได้วะ12ได้
12ตา
แม่ผู้หญิงผู้เมียว่า12ได้เนี่ยผู้เมียว่า12มันได้วะ
อืม อืม
เอาอันนี้ก็หลุดวะผมมันหลุดออกมา นี่ มันหลุดมาซื่อก็เดิน
เอาที่ไว้ ว่าเศร้ามันจะสั่งมา เฮ็ดคือเขา
ตี
เฮ็ดอยู่ตลอด
บานนี้เอาที่พอใช้มีเวลาก็เฮ็ดเพิ่มแต่อันนี้ก็ แนะนำชี้แนะลูกหลานไป
เออนี่แล้วเอาไป
ชี้แนะลูกหลานไป อันนี้ผมเป็นตัวยืนให้พ่อทรายนี่เป็นผู้แนะนำเอาที่ครับทางภาคเหนือเฮาที่สั่งมาสอง
อืม
ถ่ายจักหน่อยเลยครับ เพราะว่าพ่อทรายก็เฮ็ดเร็วบ่ได้ก็มาคอยแนะนำผมก็มารวมเฮ็ดนำไปพ่อทรายแนะนำนี่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ก็เลยเป็นบ่ใครเร็วบ่ใครเร็ว เดี๋ยวจะค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้มัน ของโบราณเนาะมันยากอยู่
เออ เออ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 
มันก็ยังยากอยู่
เอาว่ามีแหน่หยังแนะนำอยู่ว่าโอเคไปเนาะซ้ำนี่โอเคเด้เนาะ
อืม อืมพอเข้าใจแล้วล่ะ
นี่ โกงนี่บ่ใหญ่ปานไหนมันบ่ ใหญ่เกินไปบ่
ก็ บ่ใหญ่เกินไปพอดี
เออเจ้าก็เฮ็ดซ้ำนี่เนาะ
ทำ
จังไดกะ ฝากติดตามช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับว่าไว้จะน้อยพอที่เขาไปทำงานที่ว่าปีส่วนอยู่ภาคเหนือจะสั่งมาสองอัน จังรอเจ้าหน่อยนะครับเด้อกัดฟันรอเจ้าหน่อย อันไหนกินไก่หน่อยก็เดี๋ยว
จังมาหาก็ได้บ่ยากหรอก
มันบ่ยามใจว่าโดนดอก เดี๋ยวมันจัดการมัน
มานั่ง มานั่งเฝ้าเฮ็ดนำกันหมดมื้อก็ได้
ครับ กับจากเบื้องการดักของทางช่องเนี่ยเดี๋ยวสิพาไปมวนไปให้เอารอดสักครู่เดี๋ยวเห็ดตังบานขึ้นสิเฮ็ดขึ้นเรื่อยๆให้มันหลายขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะจำหน่ายนํแล้วก็ ช่วงนี้พอใช้มีเวลาก็มาขอคำปรึกษาจากเราอ่ะคอยติดตามครับพี่น้องอ่ะ
อีสานบ้านเกิดสารบันเทิง